เรื่องพี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าท่านเทวดามีกรณีหนึ่ง พี่สาว
ชื่อนางสาวโชติรสบริสุทธิ์ค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
เสียแล้วค่ะ
เสียแล้วพี่สาวเสียแล้ว ตายไปกี่ปีแล้ว
สามปีค่ะ
พี่สาวตายไปสามปีแล้ว อยากจะรู้ว่าตอนนี้อยู่เย็นเป็นสุขร้ายดียังไงจะช่วยอะไรให้ได้บ้างอืม
ท่านเอ๋ยเอ่ยวาจาไหนพูดมาให้หมดหน่อยได้ไหม
พี่สาวชื่ออะไร พี่สาวชื่ออะไร
โชติรสบริสุทธิ์ค่ะ
อายุเท่าไหร่ตอนตาย
สี่สิบสี่อะค่ะ
ฮะ
สี่สิบสี่
เป็นเป็นพี่เป็น
ยี่สิบสี่
สี่สิบสี่ค่ะสี่สี่ค่ะ
เป็นนายร่วมกัน
สี่สิบสี่ปีเพิ่งเสียชีวิตไปจากนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้ว
สามปี
สามปีไปแล้ว ได้เสียชีวิตด้วยโรคอะไร
มะเร็ง
มะเร็ง
มะเร็งมะเร็งเลือด
มะเร็งเม็ดเลือดขาว ท่านเทวดาบัดนี้ดวงวิญญาณพี่สาว ทรมานอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนหนาท่านเอ๋ยถามก่อนเลย ตอนนี้เลยเห็นเป็นตัวผอมซีด ตาโบลึกลงเลยล่ะท่าน ใช่ตอนนั้นก่อนตายไหมหนอ ผอมมากมายหรือกระไรไหนบอกพอ จริงไหมหนอใช่คนเดียวหรือกระไร
มีกี่คนเนี่ยที่ผอมๆซีดๆแล้วตายไปอ่ะ
ก็คนเดียว
พี่สาวไม่ผอมใช่ไหมพอๆกันงี้ใช่ไหม
พอๆกัน
ยังไม่ผอมมาก อย่างนี้ถือว่าผอมป่ะพวกเนี้ยเธอยังไม่ผอมอีกเหรอ
ไม่ผอมค่ะ น้ำหนักห้าสิบ
อย่างนี้เธอยังไม่ผอมอีกเหรอแล้วยังไงถึงจะผอมวะเนี่ย
แรงค่ะแข็งแรง
แข็งแรงส่วนแข็งแรงแต่ว่าเขาหุ่นแบบเธอเปล่า
ค่ะเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ก็เรียกว่าผอมแล้ว แล้วยังอยู่เย็นเป็นสุขสบายหรือเปล่าพ้นทุกข์ก็ยัง
นี่ไงเล่าผอมแห้งแรงมันน้อย จึงค่อยๆตาโบลึกเลยหนา เพราะแต่เก่าบุญก่อนไม่นำพา จึงให้มาทนทุกข์อย่างนี้เอ่ย
พี่สาวเธอทรมานอยู่อาการของการเป็นดวงวิญญาณก็ซูบซีด ผอมแห้ง ตาโบอย่างนั้นใช่เปล่า
ยังร้อนในอกทุกข์ในใจ ยังห่วงใยใครกันหรือถามหน่อยที
เขามีลูกมีเต้ามีสามีเปล่าเขาต้องห่วงลูกห่วงสามีเขา
ท่านช่วย
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเขาห่วงมากว่ะ
ห่วงมาก
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น อ่าเนี่ยพี่สาวเขา อาการเขาออกมาเลย
เอาเจ๊จะคุยกับพี่โชอ่ะ
ฮะ
พี่โชจะทำให้เลขทำเพิ่มอีกไหมคะ ต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหม
พี่โชอยากให้เจ๊ฝนทำอะไรไหม
พี่สาวเธอสองคนเหรอ
เขาเป็นเจ้านายแต่เรา
เป็นเจ้านาย
เคารพที่สุดเพราะว่าเรา
อ๋อไม่ได้พี่แท้
ใช่เหมือนลำบากมาด้วยกันจนจนแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เออ
โชจะให้ทำอะไรเพิ่มอีกไหมอะ
อ้าว เธอเรียกเขาว่าพี่อะไร
พี่โช
พี่โจ
อืม
พี่โช
พี่โชโชค่ะ
โช ค่ะ
โช
ชอ
โช
ชอช้าง
โช
โชหวย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
พี่โช น้องๆเขาอยากจะทำบุญให้ พี่โชอย่าเพิ่งร้องไห้ก่อน พี่โชตอนนี้อยู่เป็นยังไง ห่วงใคร เขาก็ต้องห่วงลูกห่วงสามีเขาอะนะ ใช่ป่ะ สามีเขารู้เรื่องหรือเปล่า
ดูห่วงน่าจะห่วงลูกพี่โชห่วงใครคะห่วงพี่ก้า
เออแล้ว แล้ว แล้วยังไงดีอ่ะ
อย่าร้องอย่า
อันที่หนึ่งยังเจ็บปวดอยู่ไหม พี่โช พี่โชยังเจ็บปวดอยู่ แล้วทำไงดีวะ
ทำไงอะพี่โช
ทำไงพี่โชจะ
แล้วจะหายเจ็บปวดได้ด้วยวิธีไหน ดวงวิญญาณก็เจ็บป่วยนะ อย่าคิดว่าดวงวิญญาณแบบ คนบางคนเป็นโรคใช่ไหม แล้วบอกว่าตายแล้วจะได้จบกัน ไม่จบ ตายแล้วจะเจ็บ พอๆกันมากกว่าด้วย
เราต้อง
อาการเขาเป็นไงตอนนั้นน่ะ หนาวหนาวร้อนร้อนซุบซุบซิบซิบ
ไม่ค่ะตอนตอนเสียเขาเขาเขาเหมือนหลับไปเลยอะค่ะ
เขาอยู่เขาอยู่ไอซียู
เขาเขาอยู่ไอซียู
ไม่แต่ที่เขาเป็นงั้นเขาบางทีก็วูบวูบว่าว่าเปล่า เช่น
เราไม่รู้เขาพูดไม่ได้เพราะว่าเลือดมันออกในสมองแล้วก็อยู่ไอซียูใช่
หายใจไม่ได้ เลือดออกสมองด้วย
ใช่
อยู่ไอซียูเรา
อ้าว ทันทีเลยเหรอ
มันเลือดมันค่อยๆซึมอะค่ะ
อ่า
ไม่ ไม่จากอาการนั้นน่ะ จนกระทั่งตายเนี่ย ใช้เวลากี่วัน
กี่วันนะ
วันที่ห้าถึงวันที่สิบแปดอะค่ะสิบสามวันอะค่ะ
ยี่สิบสามวัน
สิบสามวัน
สิบสาม
สิบสามวันเองเหรอ
สิบสามวัน
จากที่ปกติเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่อยู่ไอซี
แล้วพอ สิบสาม วันมีอาการปั๊บ เข้าโรงพยาบาลปั๊บ
สิบสามวันก็เสีย
สิบสามวันที่อยู่ไอซียู
ไอซี ยู เลย อ่า ก็ป่วยใน ไอ ซี ยู นั่นแหละ
ค่ะใช่
มันต้องหนักแล้วเนี่ย
คือมันมันมันปุ๊บไปมั้งคืออยู่ดีคือเหมือนเลือดออกสมองแล้วมันก็ปุ๊บไปแล้วก็เข้า
เอาอะไรเลือก
อ่าพอเลือดมันออกแล้วมันก็แสดงว่ามันทุกอย่างมันก็จบแล้วไง
ไอซียู
เอาอะไรเรียกร้อง
เอาเป็นว่า เอาไงดีวะ รักษาให้พี่โชก่อน
ค่ะพี่โชอาจารย์
ใคร ใครจะทำบุญให้เขาล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำดุบุญให้อ่ะค่ะ
เธอทำบุญให้อ่ะพี่โชตั้งใจ
คนนี้เขาดูแลตั้งแต่ป่วยตั้งแต่ป่วยจนเข้าโรงพยาบาลคนนี้อยู่ด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
คนนี้ดูแลมาตลอด
ดูแลตลอด
อ่าพี่โช ตั้งสติก่อน
ให้พี่โชบอกพี่ฝนเพราะทุกวันนี้พี่ฝน
เขาเขาสนิทกันมากเหรอ
ดูแลลูกให้ดูแลอยู่ด้วยกันตั้งแต่ท้อง
ตอนนี้ดูแลทุกอย่างให้
ดูแลลูกให้
ใช่ตอนนี้ดูแลลูกให้ด้วย
อ่าพี่โช พุทธังเบา ธัมมังเบา สังฆังเบา ตั้งใจดีๆ ทำเวรทำกรรมไว้ก็เลยป่วย อันเนี้ย เอาเป็นว่า มีน้องอ่ะ
พี่โช
เขาอ่ะ อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลให้โลกที่ติดตัวในวิญญาณเนี่ย หายเจ็บหายป่วยไป อ้าวพี่โชตั้งใจพุทธังเบา ธัมมังเบา สังฆังเบา อ้าวตั้งสติขอให้ฟื้นคืน เหมือนค้างคาที่ร่างกายแข็งแรงด้วยเถิน จะได้พูดจารู้เรื่อง อ้าว เทวดาเขาเมตตาแล้วว่าไป
อ้าวคุยมาเลยให้ทำอะไร
อ่าพี่โช เข้มแข็งหน่อย
เออพี่โชว์เข้มแข็ง
แล้วก็เขาเรียกอะไร
ร้องร้องตาม
ชัดเจนหน่อยจะได้ประโยชน์
เออบอกมาเลย
อย่าเสียใจเอาทีละเรื่องก่อนเอาเรื่องที่หนึ่งคือ
อืมผ่านไปแล้ว
เรื่องที่หนึ่งคือ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ให้ตัวเองเป็นวิญญาณที่ไม่เจ็บป่วยก่อน จะได้มีพลังไปสร้างบุญสร้างกุศลอย่างอื่น อ่าพี่โชตื่นฟื้น อ่าบุญใดทำมาแบ่งให้พี่โชได้บุญนี้ไปด้วยแข็งแรงสดชื่นสมองไบรท์หัวสมอง
อืม
เรี่ยวแรงเกิดขึ้น
เอาอะไรมันทำอะไรให้
อ้าว ตั้งใจจะได้ประโยชน์มานั่งร้องไห้ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ภูมิที่ดีไงโชว์ไม่ต้องห่วง
อันที่หนึ่งตั้งใจฟัง ให้ดวงวิญญาณหายเจ็บป่วยก่อนให้เขาทำอะไรให้ได้บ้าง
โอ้ยผ่านไปแล้วมันแก้อะไรไม่ได้แล้ว
เอาว่าไง
มันต้องไป
translate หน่อยดิ
มันต้องไปต่อแล้ว
อะไรนะคะ ให้ทำอะไรคะ
ใส่บาตรเอ่ย
ทำบุญปะคะ ใส่บาตรปะคะ
สังฆทานรักษาศีลปล่อยสัตว์
ตั้งสติ
รักษาศีลหรือเปล่าหรือไง
รักษาศีล
บวชไหมคะ
รักษาศีลเอากี่วันน่ะพี่โชจะได้หาย จากโรคภัยไข้เจ็บร่างกายจะได้กลับมาเป็นวิญญาณแข็งแรงเหมือนเดิมก่อนแล้วจะได้ แก้ไขไปได้ทีละเรื่อง อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอื่นก่อน เอาเรื่องร่างกายต้องแข็งแรงก่อนมนุษย์นี่นะถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็อย่าไปคิดทำอะไรเลย ให้มันแข็งแรงก่อนจิตใจแข็งแรงก่อนสติปัญญาแหลมคมก่อนแล้วค่อยว่ากัน กี่วัน
ห้าวัน
บวชบวชกี่วันคะห้าวัน
สิบวัน
สิบวัน สิบวันนะคะ
เจ็ดวันก็พอแล้วมั้งพอเปล่า
เจ็ดวันได้ไหมคะ
ไม่พอเจ็ดวันไม่พอสิบ
ขอสิบสิบวัน
สิบวันตามนี้
วัน
อ่าน้องชื่ออะไร
ฝนอ่ะเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ผล ผลจะทำให้พี่โช พี่โชโอเคเปล่ารักหน่อยสิ love หน่อยสิเออ
อืม
เออ มีเพื่อน love เพื่อน love น้อง love
เดี๋ยวทำให้ด้วยเดี๋ยวไปคู่กันนะสิบวันอะ
ฮะ ฝากใคร ลูก พี่
ฝากลูกพี่ลูกเขาด้วยค่ะ
อ๋อ ดูแลให้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ใจเย็นเย็นอย่าไปร้องไห้
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงดูแลให้อยู่แล้ว
เนี่ยนะไอ้พวกที่บอกว่าทุกข์ทรมานและฆ่าตัวตายคิดว่าจบ หนักกว่าเดิมอีก
เจ๊เขาดูให้อยู่แล้วเจ๊เห็นอยู่
จำไว้เลย เอาไปว่าโอ๊ยชีวิตมันมีปัญหาตายดีกว่า
เออไม่ต้องห่วง มันต้องไปข้างหน้าโชว์มันย้อนกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ตายแล้วยิ่งกว่านี้อีกนะเนี่ย ไอ้พวกผูกคอตายมันจะร้องทุกวันเลยนั่นแหละ
นั่นแหละตั้งใจแล้วก็
โดดน้ำตายกินยาตาย
เราก็จะไปภพภูมิที่ดี
วิญญาณป่วยนี่แหละ
ไม่ต้องห่วง เขามีความสุขตามตาม
อ่าพี่โชอย่าเพิ่งไปโศกเศร้าหมดกรรมแล้ว
ตามธรรมชาติ
ไม่ไปได้ไปเกิดใหม่แล้วเอา
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ยุติยุติยุติไม่ต้องไปห่วง
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
อย่าไปอะไรอาวรณ์เรื่องมันผ่านไปแล้ว
เออมันผ่านไปแล้วเราต้องไปข้างหน้าแล้ว
อ่ะ กินอะไรบ้างพี่โช
กินอะไรคะ ชอบกินอะไรคะพี่พี่ช่วยเขาหน่อยค่ะเขาไม่ค่อยมีแรง
เอาอย่างงี้
ให้เขา
โชอยากกินอะไรอ่ะ
ตอนอยู่เขาชอบกินอะไรคะพี่
กินทุกอย่างเลย
นึกขึ้นมาให้เขาพูด
โชอยากกินอะไรอ่ะ สเต็ก
สเต็ก
โอ้เดี๋ยวจัดให้
สเต็ก
เอาสิบสามเหรียญหรือเอาของอะไร
สิบสามเหรียญ
สิบสามเหรียญเหรอ
อ่าโอเคเดี๋ยวเอาของสิบสามเหรียญ
พี่โชยังเน้นสิบสามเหรียญยี่ห้ออื่นไม่เอานะเว้ยเพราะมันติดใจ
อ่า
อ่าความอยากเนี่ยยังตามไปอยู่
เออเดี๋ยวเอาเขาเอาของซิตเลอร์ให้โอเคนะ
เคยไปกินกันนะเปล่าสิบสามเหรียญอ่ะ
อืมกินเคยเคยไปทานเคยไปทานตั้งแต่สมัย
อ่าสิบสามเหรียญมันโบราณแล้วนี่หว่า ใช่ป่ะ
นานนานมากนาน
มันรุ่นเก่าแล้วนี่ใช่ไหม
แต่กล้าเลยนะเออเขาสบายดีแล้วเราดูแลแบบอย่างดีที่สุดอ่ะ
อ่าไปจัด
เออ
สิบสามเหรียญหนึ่งชุด
เขามีความสุขตามธรรมชาติของเขา
น้ำ
เออทุกอย่างอะมันจะเป็นไปตามธรรมชาติ
อ่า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  อ่า
นั่นแหละเดี๋ยวทุกคนก็ต้องไปอยู่เหมือนโชว์หมดนะคะเออแต่ว่าช้ากับเร็วแค่นั้นเองโชว์ไปก่อนดูแลตัวเองให้ดีนะคะอันแหละปฏิบัติตามสติกำลังนะคะจะได้ไปอยู่ภพภูมิที่มันสูงขึ้นไปอีกนะคะ
เอาร่างกายแข็งแรงก่อนเดี๋ยวน้องเขาจัดการให้ยังไงเขาก็ยังช่วยดูแล
อืม
เด็กๆได้อยู่
โอ้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูแลอย่างดีเลย
ไม่ต้องห่วง
เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเขา
เออเออเออ สนิทกันมากเหรอ
พี่น้องกันนะคะ
ฮะ
พี่น้อง พี่น้องกันค่ะเหมือนเหมือนพี่น้องกันค่ะ
พี่น้องกันเลยเหรอ
เขาดูตลอดเวลาตั้งแต่อยู่โรงพยาบาล
เขาชอบกันมากเหรอ
ตั้งแต่ท้องเขา
เหรอ
เออไปเถอะ ไป
อ่าอ่าพี่โชใจเย็นๆ
เขาเรียกไงนะไปสู่ภพภูมิดีๆนะโชนะเออนั่นแหละตั้งใจดี
อ่าไม่ต้องห่วง
นั่นแหละ
เหมือนน้องตัวเองดูแลให้ตามนี้
ดูแลอย่างดีทุกอย่างเลย
อย่าเศร้า จะได้
ไม่ต้องเศร้า
มีดวงวิญญาณที่เข้มแข็ง
เออยิ้มเข้าไว้
อย่าเสียใจเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องปกติ
อืม เออเดี๋ยวก็เจอกันอืม
อ้าวจะได้เอาธรรมะ
อืม
สิบวันจะบวชเมื่อไหร่
อ่าปีหน้าเดี๋ยวบวชพร้อมกันเลย
พร้อมกันอ่าพี่โชเตรียม
กันเลย
เดี๋ยวเขาทำให้เออ
ตัวอาหารได้แล้วเสื้อผ้าเอาไหม เอาเสื้อผ้าพี่โชหนึ่งชุด
เอาชุดที่ตัวเองชอบใช่ปะ
ชุดขาว
เอาชุดบาร์ปะ
ชุดขาวไหมคะ
อ่าพี่โชจะถือศีลด้วยอ่าเอามาวันถือศีลเลยนะพวกเธอถือศีลขาวเขาก็ขาวด้วย
เอาชุดขาวเออ อ๋อ อ๋อโอเค จัดไป จัดไปจัดไป
ซีกันนะสามคนอ่ะ อ่างั้นก็ถือไปด้วยกัน ตามนี้สังฆทานหนึ่งชุดเอาไหม
อืม
เอาปล่อยปลาปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรบ้าง
ปลากี่ตัว
เต่าค่ะ
ปล่อยเต่าอาจจะ
เต่า
เต่า
ได้อายุยืนพี่โชจะได้ไม่ตายง่ายละต่อไปชาติต่อไป
โอ้วันที่สิบแปดเนี้ยทำบุญใหญ่ที่บ้าน
ปล่อยปลาด้วย
ปล่อยปลาด้วยค่ะ
เออ
ปล่อยปลากี่ตัว
มากกว่าอายุที่ตายค่ะ
มากกว่าอยู่ที่ตาย
ไปซื้อปลาปลาอะไรที่แบบเด็กๆน้อยๆอะไรงั้นน่ะแล้วก็ไปปล่อย
โอเค
อายุเท่าไหร่
อืม
สี่สิบห้าสี่สิบหกตัวอะไรเงี้ย
ตอนนี้สี่สี่สิบสี่เขาซื้อสี่สิบห้าให้นะสี่สิบห้า
สี่ห้าสี่แปดอะไรก็ได้ใส่ไป
เอาเท่าไหร่เอาเท่า
ไม่ได้ใบหวยนะ
แปดตัว
ไหร่บอกเลยเดี๋ยวจัดให้ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เต่าเต่าหนึ่งตัวเหรอ
หมด
เต่าสองตัว
เต่า เต่าสองตัว
เต่าส องตาตาตามอายุ
อ้าว สาธุ
นะคะเออ
วันที่สิบแปด
พี่โช
วันที่สิบแปดเดี๋ยวทำบุญใหญ่
อย่าไปเศร้าจะได้เป็นดวงวิญญาณ
เออนั่นแหละ เดี๋ยวเขาหานางรำมาให้นะคะที่ที่บ้านตัวเองไปดูนางรำด้วยนะ
สบายเดี๋ยวได้บุญแล้ว เนี่ยเนี่ยไอ้นี่มันชื่ออะไรไอ้ผลน้องผลจะไปดูเด็กๆให้ นะเอาใจใส่ให้ มันจะได้หมดกรรมอย่ามัวเศร้าเศร้านี่นะมันจะส่งพลังงานไปให้ลูกให้เต้าให้สามีครอบครัว
ใช่ ใช่
จะเศร้าหมองด้วยเข้าใจไหม
เออ
เออ
นั่นแหละตัวเองก็ดูอยู่ห่างๆเอ้ย
เดี๋ยวพออันนี้มัน ปฏิบัติเป็นก็จะไปสอนลูกหลานปฏิบัติด้วยตามนี้ดีไหม อ่าเธอ
อืม
ดูแลลูกเธอลูกแล้วลูกเขาเหมือนลูกเธอ
ใช่
ก็ อบรมสั่งสอนเขาถ้ามันปิดเทอมก็ให้มันมาบวชด้วย โตยังลูกเขา
โตโตแล้ว
สิบสองกับเก้าปี
สิบสองก็ถ้ามันพูดรู้เรื่องก็ให้มันมาถือศีลไปด้วยให้แม่เขาตามนี้ โอเคไหมพี่โช สาธุ
อืม
จบคดีพี่โชเอาอะไรอีก
ไม่ไม่เอาละ
อ่ะพอละเดี๋ยวมึงไม่ต้องทำมาหากิน
ให้คนอื่นเขาบ้างค่ะ
ไปไปดีๆไปแบบไม่ต้องห่วงหลังเลย
เดี๋ยววันที่สิบแปดครบรอบมันไปเดี๋ยว
เออ go on เลย
สบายใจได้
ชีวิตมันต้องเดินต่อ
ทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วมาที่นี่เดี๋ยวปู่เขาเคลียร์เอง
อืม เออนั่นแหละ
จบ สาธุพี่โชมีความสุขความเจริญทุกคนมีบุญอ่าขอเชิญท่านเทวดา โปรดรายการ